ทำกับข้าวกินคั่วไข่
โอ้
อันนี้มากินน้ำเปล่านี่แหละ
คั่วไข่
อ่ะไข่ดาวไข่ดาวโชว์
ตา
ตามาถามหา
ฝีมือไข่ดาวลูก
ข้าว
มากินกับเขาอย่างมาแล้ว
กินน้ำเย็นนี่แหละนี่กินน้ำขาวนี่แหละ
ตาไป
โอ้แต่
ตา
อยู่ไหนมา
มากินน้ำกันเนี่ย
สารแต่งตัวรอดเหรอ
อ่ะ
กินน้ำกันกินน้ำกันกินน้ำกัน
อืม
กินน้ำกัน
อ่าไข่ดาวได้แล้วตำมะละกอก็ได้แล้ว
หาสอบถามตาก่อน ตอนรถจักรยานมาตาอยู่ไหน
ต่อมาแกง
ฮะ
ตอนรถจักรยานมาตา
โอ้ตารู้แล้วว่ามันจะมาตาไปถ่ายเขา
มีไข่ดาว
ไข่ดาวด้วยวันนี้จะ
แล้ว
ตาไปถ่ายอยู่ตรงไหน
ใช้ลูกเขยทอดไข่ดาวให้กิน
พูดร้านเจฟิล์มนู่น
ลูกเขยจะทำไข่ดาวแตก
โอ้ตาไปดักอยู่ทาง
โอ
ไหมนะ
นู้นนะคะ
้ตำรวจมา
จักรยานผู้ใดมา
ไปตู้เสื้อแล้วบอกหมอ
จักรยานใครมา
จักรยานนานาชาตินั่นแหละ
เอาที่จักรยานเขาปั่นไงเราก็เลยถามตาว่าตาไปหลบอยู่ไหน
อ๋อ
ตู้เสื้อแล้วบอกหมอ
เพราะว่าเราไม่เห็นตาใน
อ๋อตาไปดัก
แ
ตอนนั้น
อยู่นู่นอยู่นู่นเนาะ
ต่ตาไปจากที่โน่นตาไปจากที่โน่น
เออตาเพิ่นเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ยทำสะเอว
ถึงว่านะคะไม่เห็นปกติจะเห็นตาเป็นคนแรกนะคะ
ใช่
ใช่
ตาไปกินข้าวไปกินข้าวก็เห็นตำรวจเขามาเขามาสั่งกับข้าวกับข้าวที่กกตูม
วันนี้โชว์ฝีมือป่ะ
ลุงนี้โชว์ฝีมือมาเนี่ย
ที่กกตูมเขาก็จะ
ตาก็เลยได้ได้คลิปตรงนั้นเลย
ตาก็ถ่ายคลิปตำรวจ
เจ็ดหน่วย
สองพอ
ได้คลิปตรงนั้น
โอ้โหคลิปเด็ดนะคะ
ถอดแสบด้วยเนาะ
ป้าแตนก็ไปเจอไปเจอที่เขา
ลูกเคยลูกเคยขอทอดไข่ดาวให้กินเด้อพี่น้องเอ้ยสอง
บ้านนู่นเนาะ
เอาไข่ดาวบ่มื้อเนี่ย
หน่วย มื้อนี้แม่ขอไข่ดาวสองหน่วย
เปลืองไข่ขนาดวะ
ตามแล้วก็ใครตามตามมันเสร็จหรือยังเนี่ย
บัดที่ไข่เจ้าของมันมีสองหน่วยหนึ่งเต้
ตาเริ่มถามแล้วว่าตำมะละกอเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วตา
อยู่ในโคกอันนี้
เสร็จแล้วแล้วตักเลยเหรอ
ตัก
ตาโลด
เอามากินด้วยกันมา
เลย
ตาหิวตาหิว
กินด้วยกัน เอาเลย
ตาหิวเข่าว
มางั้นมางี้ บ่ายแล้วบ่ายแล้ว
เอาเลยได้จังไดเดี๋ยวนี้
ไม่กินมันละถูก
อ่าตาชาญกิน
เออ
ก่อนเลยนะครับ
มือลูกเขยปล่อยพี่น้องเอ้ย
ไข่คั่ววะ
ก็มีเอฟซี
สั่งแบบไหนได้แบบนั้นนะคะไข่ขาวกรอบ
มีเอฟซีถามอยู่ว่าสัมภาษณ์จ่าเอ็มหน่อยว่ะ
อ๋อ
เอฟ ซี บอกว่า
ไข่เป็ดเด้อมาเฮ็ดอันไข่ดาวแซ่บ
เอฟ ซี บอกว่าสัมภาษณ์จ่าเอ็มหน่อย
มันบอกข้าวบอก
ไฟใหม่
ครับผม
เห็น
แห้งเลยน้ำมันหลายๆไข่ดาวไข่ไข่ขาวมันสิอ้อม
เวลาจ่าเอ็มมาเห็นแต่คลิปตาชาญเห็นแต่ตาชาญตลอด แล้วจ่าเอ็มนึกยังไงเขา
อ๋อ
มันเป็นก้อนลุ่มๆเลยมันสิอ้อมไข่แดงอยู่ข้างใน
ว่า วันนี้มาเจอตาชาญตาตาชาญก็มาเจอจ่าเอ็ม
ข้างนอกมันเหลือง
อ๋อครับดีใจครับได้มาเจอตาผมไม่ได้มาเกือบครึ่งเดือนแล้ว
นะแต่ เออ นายนี่ถามให้เลยนะถามจ่าเอ็มเลยนะ
ครับผม
เออถามให้แล้วจ่าเอ็มก็
แล้วพี่น้อง
ก็อยู่กับตาก็สนุกครับตาเป็นคนตลกนะครับผม
ใช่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 ก็เลยหยอกล้อกันนะครับ
คลิปนี้ขอบคุณน้องดีนะคะ
ครับผม
เออไม่มีอะไรกันนะครับจ่า
ที่ทอดไข่ดาวให้สอง
ครับผม
เอ็มก็
ฟองคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตามนี้นะครับตาถามจ่าเอ็มให้เลยนะครับ
แล้วแล้ว
ครับเดี๋ยวตากินข้าวเนาะ
แล้วกล่องมา
กินข้าวมากินข้าวด้วยกันนะ
เออสิตัก
อ่าเชิญ
เอานะ
ตักไปสร้างนี่เด้อ
เชิญเอฟซี กินด้วยนะครับ
แปลโทรศัพท์ผม
แล้วก็ไป
ฮะ
ตักเลยเลยเหรอ
ไป กลับมาฝั่งนี้ต่อ
โอ้ย
อู้หอมแต่ว่าแกงปลาหนูคือหอมแต่ว่า
อุ้ยแกงปลามันแซ่บไปนอนไหมมากินข้าวกินน้ำกันทุกคนทุกคนมันต้องแซ่บ
แล้วไปชวนผู้เดียว จะกินกี่พัน
เอ้า มันไปใส่ระบานูไปใส่ระบาเนี่ย
แล้วกล้องแล้วกล้อง
ไปเอากล้องเพิ่นว่าไปเอากล้อง
โอ้
มันตั้งกล้องอหย่างพระรวนามาไว้บ่
เนียนพูด
เพิ่นตั้งกล้องไว้อยู่หน้าองค์ปู่พุ่นแหม
อืม
โอ้
ถ่ายอะไรแหลบๆไม่รู้
ก็เด็ดป่ามาสุดยุ
สดสดสดตาสด
อือหือ
โอ้ยแกงปลาจะมาสมเนี่ยมันมันแซ่บแซ่บ
เอาขอบคุณค่ะ
จ้า
ใส่น้ำไม่สมนะ
ไอ้หนูมันใส่หน่อไม้เป็นกิโลคุณแม่
เอ้ามันกะมันใส่หลายโพดมั้งเนาะ
เขาสู่เขาชอบเลยนะจ้า
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย
อืมใส่หลายก็แซ่บหลาย
อ๋อไข่ดาวสองฟองนะครับ สูตรแม่มะต๋อย
อืม คุณแม่มาสวย
อ๋อต้องทอดคู่กันเล่นปะ
จ้าเอ็มก็ได้
ไข่คู่ไข่คู่
มันมันมันตีไข่ตอกไข่ใส่ใส่ถ้วยก่อนเด้อืม
ถ้วยเดียวกันอืม
ตอนนี้ตาก็เริ่มกินก่อนแล้วนะคะเพราะว่า
เมื่อก่อนแล้วหิวข้าว
หิว
กินเลยครับ
แม่ก็
ข้าว
ตาตากินเลยตากินเลย
ไปแล้วนะ
นี่นี่นี่
โอเคนะคะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็
อืม
นี่นี่นี่
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่
นะ
มีอยู่กับเขาเฮา
คลิปหน้าโอกาสหน้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์
มาเฮ้ยมามีอันข้าวเนื้อ
เขาเย็นเลยเขา
กดแชร์ให้กับช่อง
นะเฮาไปเฮือยาย
เย็นอ่ะ
มนโอมด้วยนะคะ
บอกเอา
เอาเฮาไปเฮืออันเล็กน้อยแล้วยังค่อยยังเงินเขามีกินหลายดอกค่อยยังจุบไว้เขาแล้วเขายังเอามากินเลย
อืม
ค่อยไปทางกระตวกนะ
อืม
อันนี้กระตวกแม่มาต่อย
เอาไปเลยไปเลย
อ่า
น้ำมนต์กับโอมท่านได้กินอยู่
กินแล้วเขาเอาเฮาไปเฮือแล้ว
มาต่อยแม่ไปลงคลิปก่อนเด้อ
ไปก่อนเลย
อืม
ค่อยเอาเฮาไปเฮือ
อ่ะยะครบแปดนาทีแล้ว
บอกเอาเอาสต็อปโลดสต็อปโลดเสียจักอันนี้ไปเฮือเขาก่อน
เอามาต่อยก็ มาต่อยก็กำลังจะตามมาติด
ข่อยบ่ไปให้มันยากดอกอยู่นี่ข่อยกับมีเน็ตข่อยยืนลงอยู่นี่ล่ะ
ไปจ้าเฮายกไปเฮาน่ะ ลูกกินอยูซิเลอร์สักเขาเลยกินอยูซิเลอร์จ้าไปเฮายกไป
อืม
อยู่ข้างหน้าคุณอะไรอ่ะ
กินหน้าบ้านกินหน้าบ้าน
มันพอดี พอดีกินแรงกินแรงพร้อมนี่กินแรงพร้อมนี่มุ่นเบ็ดกินแรงพร้อม
ทีมสั่ง วิแรงเลย
อืม
ลูกเขยไปซื้อแนวกินมาอีกอยู่ จักสิย่างหยังน่ะมื้อแลงถ้าเบิ่งแล้วนะ เขาเจ้าไปสกล
ย่างอีกแล้ว
เขาไปสกล
โอ้ยคือกินแต่ย่างเลยเนาะบัดนี้
อ๋อ ยามมื้อแลงก็ต้องย่างตั่ว
ของกินผู้เฒ่าจังซี่เด้อให้สดน้ำแซ่บเด้อ
อืม
ดีเด้ของกินของกินเล็กน้อยมักจะทอดอืม
ต้มมะม่า
นี่ อืมมากมาก
เอา ถือไปไสนี่ย่า
ไปหมดแล้วสู้อันลุ่งหมดแล้ว
คือมีได้กลางที่ตาเจ้าก็สูตรข้าวแท้
ลุงเพิ่นไปสกล
ไอ้เพื่อจะย่างนะ
เหลือสร้าง
เหลือสร้างกัน
สร้างโจ้สร้างชัยนี่แหละ
อ่า แต่ไปกินน้ำสร้างอะไรเท่ากัน
หน้าบ้านบ่
แอน ที่เดิมไปกินน้ำกันนี่ล่ะ
ผู้ใดมาขายปลาอ่ะ
ยาถู
โอ้
เดี๋ยวเราถือส้มตำไปนะครับ
ว่าจะค่ายมาเตอร์บ่ได้วะ
อืมฮะ
ใส่ค่ายมาเตอร์บ่ได้
ไงบ่
มันเป็นหยังวะ มันงามมั้ง
เอาไปกินไสน่ะ อ๋อ เอาตะเมฆเคลื่อนไว้
แม่น
ก็ค่อยยังมาสำลัก
โอ้เคยเพิ่มสปีด
ทำเด้อ
อืมปลานุ
มันงามเลย
งามงามงาม
มันต้องแตกไฟบ่วะ
ฮะถือไปกินเนาะ
ยกแม่
เอาไปใส่
ข้างหน้าบ่เนาะ
ไปหมดแล้วกินน้ำเดียว
นั่งกินข้างหน้าดีๆโต๊ะมาอ่อน ตอนนี้
นี่ครับ ไอ้พงกินข้าว
โอเค
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ตีไงตีไง ตีใหญ่ตีใหญ่บุกกก ตีใหญ่บุกกกอก พี่เต๋าสมชายเข็มกัด อ่ากินข้าวกินข้าว เอาเป็นอย่างที่ใส่ไปได้เนาะ
จังวะ
มันก็เป็นคลิปนะ
แม่นอยู่
ได้ไม่ไม่ได้
เพิ่มบ่ได้
นี่นะกินหน้าเหอะนี่นูว่าเพิ่งกินอีก
เป็นคลิป ล้างมือกันล้างมือ
เอ้ยได้แล้วเว้ย
ได้ทำไมจะไม่ได้
เมื่อกี้ไม่ได้
มันตากแดดโดนหมด
บ่ถือเดียวที่
ครับลุงกับป้าก็ไปซื้ออิฐนะครับ
ใส่ปะเบิ่งก่อนหน้าปะ
ตอนเย็นก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเมนูตอนเย็น
เอาเพลงใส่ก่อนหน้าปะ
เออเอาซาวเลย ได้โหลดมาป่ะเนี่ย
อะไร
เศร้าเนี่ย
มันก็ลึกเพิ่มได้เนี่ย
อยู่ในค่ายมาเตอร์
แม่น
มื้อนี้ว่าเห็นแดดอยู่ด้วยมื้อนี้ ครึ้มทั้งวันนะครับวันนี้บรรยากาศที่กกอก
จะได้อาบน้ำได้บ่
วัยรุ่นกกอกนะครับ โอ้เสือก็มีหลายทีมเนี่ยทั้งเรอัลมาดริดแมนยูลิเวอร์พูล เดียนะครับ เอาเรอัลมาดริดเสือมันเป็นสีชมพูป่ะวะ มันมีด้วยเนาะ สีชมพูมีอยู่
มีอยู่